มีใครชอบทานขนมวาฟเฟิลบ้างไหมคะ วันนี้เจี๊ยบจะพาคนเว้นคนนะคะ มาที่ร้าน ไล-บรา-รี่ ค่ะ เป็นร้านที่ทำขนมวาฟเฟิลตะข่ายสีเขียวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นร้านในดวงใจแล้วก็ร้านในตำนานเลยค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบจะพามาที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายสาขานะคะ แล้วก็ที่ร้านของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมวาฟเฟิลนี่แหละค่ะ ที่มาทีไรเนี่ยต้องสั่งตลอดเลยค่ะ
One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over you kiss, no one needs to know. It's like a dream I dream, Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, only one that I take from starlight. Night, singing far into night, and it's gonna be a sleepless night. La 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 la. Someday soon I'm gonna tell the rainbow I'm in love. Ice cream comes, candy bars, no one else compares with you. Oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, only one that I take from starlight. Night, singing far into night, and it's gonna be a sleepless night. Light, bright moonlight, silent night, you say, you say goodnight. Hey, just like beautiful Wednesday, it's gonna be a hopeful day. One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl.
It's like a dream I've dreamed Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, silent night, you say, you say goodnight. Hey, just like beautiful Wednesday, it's gonna be a hopeful day. Someday soon I'm gonna tell the rainbow I'm in love. One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over, you kiss no one needs to know. It's like a dream I dream Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, only one that I take from starlight. Night, singing far into night.
เมนูที่ปกติเจี๊ยบมาแล้วชอบทานที่สุดนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นวาฟเฟิล ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวาฟเฟิลแบบที่หนึ่งในใจมากๆ ถ้าใครแบบตาม ไอ จี หรือว่าติดตาม story เจี๊ยบก็จะแบบมาทานโคตรบ่อยอะ ต้องใช้คำว่าโคตรบ่อย หรือว่าบางทีแบบมาแถวนี้นะคะ ก็จะยกหูหาที่ร้านว่าแบบทำให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาเอาอะไรประมาณนี้ เพราะจะรู้สึกว่าวาฟเฟิลเขามีรสชาติแบบไม่หวานเกินไปค่ะ แล้วรสชาติกำลังดี ที่สำคัญมันจะมีความให้รถผ่านก่อน <chuckles> มีความกรอบๆ กรอบแต่นุ่มอ่ะ ซึ่งทานร้านอะไรก็ตามก็จะไม่อร่อยเท่าที่นี่นะคะ จริงๆที่พูดเนี่ยไม่ได้รู้จักใครที่ร้านเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าทานแล้วแบบอร่อยแล้วก็ชอบจริงๆนะคะ แล้วเจ๊ก็จะทานคู่กับอันนี้ค่ะ ทานไปบ้างแล้ว นั่นคือชามิ้นท์ คือชามิ้นท์ที่นี่จะมิ้นท์จริงๆค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มิ้นท์แบบหลอกๆ มิ้นท์คือแบบมีความ light ๆของชา แต่ว่ามิ้นท์คือทานแล้วแบบเย็นในคอมากๆ ชอบมากค่ะ ทานคู่กันอันนี้ กินจนอยากจะมาเป็นหุ้นกับเขาค่ะ วาฟเฟิล
กินมากี่ปีแล้วร้านนี้
อืม มอไซค์มา กินมากี่ปีแล้วอะพี่บอย เพราะว่า กินบ่อยมากกิน
เกินห้าปีอะ
เจี๊ยบว่าเกินเพราะบางทีแบบ เสาร์อาทิตย์อะค่ะ ตอนเช้าก็คือขับรถมาซื้อ แล้วก็ทานในรถไปถึงบ้านก็หมดพอดี เพราะจริงๆแล้วพยายามที่จะแบบเอากลับไปบ้านแล้วก็หาวิธีว่าทำยังไงที่จะแบบเก็บแล้วก็ทานวันอื่นได้ แต่ว่า มันต้องกินร้อนๆอะ อันเนี้ยคืออร่อยมาก
อืมแล้วกินคนหนึ่งกี่อัน
สี่ <chuckles> สมมุติว่าคนอื่นจะทานด้วยก็คือให้สั่งอีกจานเลย เพราะว่า ทานคนเดียวหมดได้เลยค่ะ
ก็คือห้ามแย่ง
ใช่ๆ
หวงกินนั่นเอง
ไม่ของกินมันอร่อยจริงนะ
La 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 la. Someday soon I'm gonna tell the rainbow I'm in love. Ice cream cones, candy bars, no one else compares.
อิ่มแล้วนะคะ ทั้งกินที่ร้านนะคะ แล้วก็ซื้อกลับบ้านอีกแล้ว ไปค่ะ วันนี้นะคะจบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามใหม่ใน vlog หน้านะคะ
ติดตามที่ไหน
ติดตามที่ Boy Jeab Channel ค่ะ กับ Pjittra Cafe ค่ะ บ๊ายบาย
โอ้
ลืมอะไรไหม
โหกินหมดเกลี้ยงเลยดูสิ